สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร และแฟนๆกันทุกๆท่านนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาตามวันเกิดของตัวท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในวันไหน ซึ่งแม่หมอก็ได้อัปเดตเป็นคลิปวิดีโอ ลงในช่องของแม่หมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องขอฝากช่องของแม่หมอด้วยเนาะ หากท่านใด เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังคำพยากรณ์คำทำนายเป็นครั้งแรก ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และก็เพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายใหม่ๆ แต่ละช่วงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมดวง สิ่งที่ควรระมัดระวัง จากช่องของแม่หมอด้วยนะคะ และถ้าหากท่านใดเนาะ ชื่นชอบในการดูดวง การเช็คดวงชะตา เป็นรายเดือนนั้น ก็สามารถที่จะมาเช็คดวงชะตาแบบฟรี ในช่องของแม่หมอ ในแต่ละเดือนได้นะคะ เพราะว่าจะมีคลิปอัปเดตลงให้แฟนๆ ในแต่ละเดือนค่ะ และในการพยากรณ์ดวงชะตานั้น แม่หมอก็จะอิงใส่โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก ในการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ไม่ว่าการโคจรของดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้านั้น จะส่งผลต่อโชคชะตาวาสนา ต่อชีวิตของตัวท่านอย่างไร ท่านก็สามารถที่จะเช็คดวงชะตา ไม่ว่าจะมีสิ่งที่ดี หรือไม่ดีอย่างไรนั้น ก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟัง อาจจะรับชมรับฟัง เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำรงชีวิตได้ หรือว่าจะรับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคนเรานั้น จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ส่วนชีวิตจริงของคนเรานั้น จะขึ้นอยู่กับบุญและกรรม และก็การกระทำของตัวเราเอง เช่นในวันนี้ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ร่ำรวย ก็จงขยัน และก็มุ่งมานะอดทน ลงมือทำสิ่งที่สอดคล้อง ซึ่งจะนำตัวเองไปสู่ความร่ำรวย ในอนาคตนั่นเองนะคะ และไม่ว่าท่านจะเกิดในวันใด เดือนใด ปีใดก็ตามเนาะ แม่หมอเชื่อสุดใจนะคะ ถ้าหากตัวของท่านนั้น ขยัน มุ่งมั่น และก็อดทน ท่านก็ไม่มีวันอดตายนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวท่านคาดหวังเอาไว้นั้น มันก็จะประสบผลสำเร็จ ไม่ยากเกินฝันเอาไว้อย่างแน่นอนเนาะ ก็เอาล่ะค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์ ถ้าหากท่านใดเนาะ อยากจะเปิดรับพลังงานดีๆจากแม่หมอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ขอให้ทุกท่านนั้น จงพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าคือคนโชคดี และถ้าหากท่านใดพิมพ์แล้ว ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เหตุเพราะว่าการคิดดี พูดดี พิมพ์แต่สิ่งดีๆออกไปนั้น มันจะทำให้ตัวของท่านนั้น ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ ดึงดูดแต่เงินแต่ทอง ดึงดูดแต่โชคแต่ลาภ ให้เข้าหาตัวท่านนั่นเองนะคะ คำทำนายโชคชะตาตามช่วงอายุ ของคนเกิดวันพฤหัสบดี ได้แบ่งออกเป็นสามช่วง คือช่วงต้น ช่วงกลาง และก็ช่วงปลายของชีวิต คำทำนายในช่วงต้นได้กล่าวไว้ว่า เป็นคนที่มีดวงชะตาค่อนข้างลำบากสักหน่อย เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัว อาจจะในรูปแบบของครอบครัวยากจน พ่อแม่แยกทางกัน หรือจะเป็นลูกกำพร้า อะไรเป็นต้นแบบนี้ หรือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม จะทำให้ชีวิตในวัยต้นนั้น ต้องเร่ร่อนพเนจร ไร้ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ชะตาชีวิตเหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง ทำให้คนเกิดในวันพฤหัสนี้ ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่สักเท่าไหร่ อาจต้องไปอยู่กับญาติพี่น้อง ที่มีฐานะดีกว่า หรือผู้ที่มีอำนาจวาสนา ที่พอจะเป็นที่พึ่งพาได้ สิ่งที่เป็นบุญวาสนาของคนเกิดวันนี้ คือมีรูปลักษณ์ที่เป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม และวาจากิริยาที่อ่อนโยน ทำให้มีคนรู้จัก รักใคร่เมตตา เอ็นดู และจนสังเกตเห็นได้เลยว่า เวลาที่ตกต่ำนั้น ก็จะมีผู้คนเข้ามาจูนพยุงเอาไว้ ในด้านของความรัก ไม่ควรถือความรู้สึกเป็นว่าเล่น อย่าไปเอออตกลงปรงใจกับใครง่ายๆ รอให้อายุพ้นวัย ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปก่อน จึงจะเป็นการดี จะมีโอกาสพบเจอคู่ที่แท้จริง แต่ถ้าหากใครที่แต่งงานแล้ว จงระวังและประคบประคองชีวิตคู่ให้ผ่านช่วง ยี่สิบห้า ปีไปแล้ว ทุกอย่างนั้นจึงจะเริ่มดีขึ้น คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ไม่เหมาะกับการใช้กำลัง หรือใช้แรงงาน ส่วนรายละเอียดแต่ละช่วงชีวิตนั้น ได้ทำนายเอาไว้ว่า ในช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี จะต้องได้จากพ่อแม่ จากที่อยู่อาศัย เพื่อไปศึกษาร่ำเรียน หรือทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ด้วยเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร หนักเบาเอาสู้ และเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง จึงพอมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆบ้าง ส่วนในด้านของความรัก ยังไม่ควรคิดจะดีกว่า เพราะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม สตาร์ยังต้องดิ้นรนต่อสู้ กับการทำหน้าที่ของตัวเอง หรือเรียนหาวิชาความรู้ เพื่ออนาคตในภายภาคหน้า ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปี เป็นช่วงที่จะได้ลาภผล จากหน้าที่การงานที่ทำอยู่ และโชคลาภนั้นจะมาจากผู้ใหญ่ จะทำให้ชีวิตในช่วงนี้ ดีขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งที่ต้องระวัง นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ อาจจะต้องป่วยหนัก เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ในช่วงอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปี เป็นช่วงที่จะมีเคราะห์เข้ามา ให้ระวังศัตรู ทั้งหญิงและชาย ที่จะหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสี ให้เสียชื่อเสียง แม้ตัวของท่านนั้น ไม่มีความผิด แต่ก็เหมือนผิดอยู่ดี และช่วงนี้ก็ไม่ควรใกล้ชิดกับคนที่มีครอบครัวแล้ว เพราะอาจจะทำให้เสียชื่อเสียง จนเสียหน้าที่การงานได้ และต้องระวังเพื่อนสนิท อาจจะมาหยิบยืมข้าวของเงินทอง หรือของใช้ส่วนตัว ไม่ควรให้ใครยืม เพราะยากที่จะได้คืนกลับมา ในเรื่องของความรักนั้น อาจจะมีคนที่ไม่หวังดี จ้องที่จะหาโอกาส ทำให้ชีวิตคู่สั่นคลอน หรือจบลงได้ ช่วงใกล้เบญจเพสเส้นนี้ ต้องพึงระวังเอาไว้ ควรหมั่นทำบุญทำทาน ไถ่ชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ สัตว์สี่เท้า ปล่อยนกปล่อยปลา ถ้ามีโอกาส ก็ควรไปถวายสังฆทาน ก็จะช่วยเพิ่มบุญบารมี เพิ่มบุญกุศลให้กับท่าน คำทำนายในช่วงกลางของชีวิต ในช่วงนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดี ถือว่าจะโชคดีมาก โดยเฉพาะในด้านหน้าที่การงาน จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และให้ความเมตตาช่วยเหลืออยู่ตลอด ทำให้หน้าที่การงานนั้น จะเจริญรุ่งเรืองเร็วขึ้น ส่วนสถานะทางด้านการเงิน ก็จัดอยู่ในระดับที่ดี แต่ต้องระวังศัตรู พวกที่ไม่หวังดีนั้น จะจ้องใส่ร้ายป้ายสี พวกอิจฉาริษยา พวกเสียผลประโยชน์ จงระวังคนพวกนี้เอาไว้ให้ดี ดวงของคนเกิดวันนี้มักจะมีศัตรูที่มาจากเพื่อน โดยเฉพาะจะเป็นเพื่อนสนิท คนที่ไว้ใจ หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน เพราะอาจมีสิทธิ์จะถูกทำร้าย ทรยศหักหลัง แต่ชีวิตจะโชคดีในด้านของการเงิน และก็การงาน ส่วนในด้านของความรักนั้น ค่อนข้างจะวุ่นวายสับสนอยู่เหมือนกัน เพราะนิสัยส่วนตัวของท่านนั้น ค่อนข้างจะปากหวาน มีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงข้าม แต่บางครั้งนั้น ก็อาจเป็นเหตุหนึ่ง ที่อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ สำหรับรายละเอียดแต่ละช่วงอายุ ได้มีการทำนายไว้ว่า ในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปีนั้น เป็นช่วงชะตาชีวิต เริ่มจะสดใส หน้าที่การงาน เริ่มจะเห็นผลชัดเจนดีขึ้น และอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้งานที่ดีกว่าเดิม ในด้านของคู่ครองความรักนั้น ถ้าคิดจะแต่งงาน ให้ดูนิสัยใจคอกันอีกสักหน่อย ในด้านของโชคลาภนั้น จะได้โชคจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ต้องระวัง จะเป็นทุกขลาภในภายหลัง ในด้านของการเงิน ให้พึงระวังเอาไว้ อาจจะมีปัญหากับเพื่อน ในเรื่องของเงินเงินทองทอง อาจจะเสียทรัพย์สินได้ ในวัย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปี เป็นช่วงที่หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ในเรื่องการเงินนั้น ก็ถือว่าราบรื่นคล่องตัว ส่วนในด้านของความรัก มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ถูกใจ และก็อาจจะได้แต่งงานกัน สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ก็มีโอกาสจะได้บุตรสมใจ และในช่วงนี้ ต้องระวังการเสียชื่อเสียงจากศัตรูในสายงานเดียวกัน เพราะในช่วงนี้ ชีวิตกำลังเจริญก้าวหน้า อาจมีภัยเคราะห์แผงอยู่ด้วย ในช่วงอายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี เป็นช่วงของชีวิต เจริญรุ่งเรืองแบบเต็มที่ ทั้งการเงิน การงาน และก็จะมีลูกน้องบริวาร คอยช่วยเหลือ support ให้การงานดีขึ้น ทั้งจะตั้งตัวสร้างฐานะได้เต็มที่ก็ช่วงนี้ และก็ในช่วงนี้นั้น ไม่ควรไว้ใจใครให้มาก โดยเฉพาะเพื่อน และลูกน้องในที่ทำงาน อาจทำให้ท่านนั้น เสียงาน เสียทรัพย์ และเสียชื่อเสียงได้ เพราะฉะนั้น งานที่สำคัญบางอย่าง ควรลงมือทำเองจะเป็นการดี ส่วนในด้านของความรักนั้น ให้ระวังการเข้าใจผิดรุนแรง และปัญหาในครอบครัว ต้นเหตุอาจจะมาจากตัวของท่านเอง และในช่วง สามสิบหกถึงสามสิบเก้า ปีนั้น เป็นช่วงชะตาการเงินของตัวท่าน จะยังดีอยู่ก็จริง แต่จะมีปัญหาเข้ามาบ้าง ต้องพึงระวัง มีเกณฑ์จะเสียความรู้สึก หรือเสียน้ำตา เพราะมิตรจะกลายเป็นศัตรู ซึ่งในตำราได้กล่าวไว้ว่า คนเกิดวันพฤหัสนี้ ดวงชะตาไม่สมพงษ์กับเพื่อน และมักจะเดือดร้อนเสียเงิน เสียคนรัก หรือถูกหักหลัง จากคนที่ไว้ใจ เมื่ออายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปี เป็นช่วงดวงชะตา เรื่องของความรักนั้น ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ให้ระวังคนที่สามจะเข้ามา ทำให้ครอบครัวของตัวท่านนั้น อาจจะสั่นคลอน ส่วนหน้าที่การงานที่ทำอยู่นั้น ก็ถือว่ายังดีอยู่ เมื่ออายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี เป็นช่วงการเงินการงาน จะสมบูรณ์พูนสุข อาจจะได้ทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่ จากญาติพี่น้อง หรืออาจจะขายที่ดินสินทรัพย์ได้ คำทำนายในช่วงปลายของชีวิต ของคนเกิดวันพฤหัสบดี จะสุขสบาย จะมีลูกหลานเป็นที่พึ่งพาได้ หลังจากอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้ว ลูกหลานจะรับช่วงต่อ ในเรื่องของกิจการงาน ส่วนสิ่งที่จะต้องระวังนั้น คือโรคความเครียด การนอนไม่หลับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างมีบุญวาสนา และก็เป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบเข้าวัดฟังธรรม ตามตำราได้กล่าวไว้ว่า ถ้าได้บวชเรียน หรือเดินทางในสายธรรมนั้น จะดีมากๆเลย จะสามารถนำพาพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองได้ แต่ถ้าเป็นฆราวาสธรรมดานั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ก็มักจะมีมาก ด้วยอำนาจวาสนา ในช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสาม ปี ให้ระวังเรื่องของสุขภาพ ส่วนในด้านหน้าที่การงานนั้น ลูกน้องและบริวารจะคอยช่วยเหลือ เมื่ออายุ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหก ปี ให้ระวังเหตุที่คาดไม่ถึง อาจเกิดขึ้นกับธุรกิจ อาจได้เสียทรัพย์ ลูกน้องอาจนำความเดือดร้อนมาให้ตัวท่านได้ และอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด ปีนั้น เป็นช่วงต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้มากขึ้นกว่าเดิม แม้จะมีข้าวของเงินทองมากมายแล้ว แต่สุขภาพก็ต้องดูแลให้ดีเช่นกัน เมื่ออายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด ปีนั้น จะได้ลาภจากสัตว์สี่เท้า สัตว์สองเท้า ชะตาช่วงนี้จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้าหาแบบไม่ขาดสาย จะมีท่านผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูล แต่สิ่งที่ควรระวังนั้น คือศัตรู และต้องระวังโรคประจำตัวที่จะกำเริบด้วย ควรพักผ่อนให้มาก เมื่ออายุ หกสิบสองถึงหกสิบสี่ ปีนั้น ชีวิตจะยังคงรุ่งโรจน์ และทางที่ดีในช่วงนี้ ไม่ควรไปมีปัญหากับใคร และควรงดการเดินทาง ส่วนอายุ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด ปี ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่พ้นเคราะห์พ้นภัย แต่ก็จะมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวอยู่บ้าง เมื่ออายุ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า ปี ในช่วงบั้นปลายนี้ จะมีลูกหลาน คอยช่วยเหลือดูแล และก็ถือว่าคนวันพฤหัสบดีนี้ เป็นคนที่มีบุญวาสนาพอสมควร ส่วนใหญ่แล้ว ในช่วงบั้นปลายของชีวิต จะเข้าวัดฟังธรรม จำศีล จนสิ้นอายุขัย และคำทำนายที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ได้จำแนกเพศ อายุ วัย เพราะฉะนั้น ท่านก็สามารถรับชมรับฟัง เพื่อเป็นตัวเลือกแนวทาง หรือจะรับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงก็ได้ เพราะชะตาชีวิตของคนเรานั้น เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในชีวิต ส่วนชีวิตจริง จะขึ้นอยู่กับบุญและกรรม และก็การกระทำของตัวเราเอง มาถึงตรงนี้ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงโปรดอำนวยชัย ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงพ้นเคราะห์พ้นภัย มีแต่ความสุขความมั่งคั่ง สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด